ถ้าคนที่จุดเอว proportion สวยเนี่ยใส่เสื้อเอวลอยได้ ใส่อะไรที่เป็นเอวสูงสวยสะโพกก็เช่นกันนะมันคือ manner ที่เราจะให้เกียรติงานที่เราไป ถ้าเรารู้จัก level of wear รู้จัก dress code ต่างๆ
Detail รายละเอียดแบบเยอะมากที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ทำให้เรารู้สึกถึงสไตล์ตัวเรามากขึ้น
ตอบโจทย์มากๆค่ะ
เก่งมาก อันนี้คือเซอร์ไพรส์จริงๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพ็คนะคะ แพ็คทำเกี่ยวกับเป็นธุรกิจผู้สูงอายุในคลาสวันนี้ที่ได้เรียนแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ครูกิฟสอนในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าตา เรื่องของการวางตัว เรื่องของการแต่งกาย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการ matching color ตอบโจทย์มากๆค่ะในทุกๆด้าน
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ รู้สึกว่าแบบการแต่งกาย การแต่งตัวมันไม่ใช่แบบจับเสื้อผ้าแล้วแบบมาใส่ใส่ได้เลย แต่มันมีอะไรที่มากกว่านั้นก็คือวันนี้ครูกิฟได้สอนแบบ detail รายละเอียดแบบเยอะมาก ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะค่ะ ทั้งแบบเรื่องการแบบ mix and match สีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้เข้ากับ season ของเราเอง ของแต่ละคนก็จะต่างกัน มันส่งผลกับใบหน้าของเราให้เราแบบดู bright ขึ้น โดยที่แบบ เอ้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสีของเสื้อผ้ามีผลกับความ bright ของใบหน้าได้ ช่วยทำให้เราแบบดูดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วมีความมั่นใจมากขึ้น ครูกิฟก็จะแนะนำว่าแต่ละคนควรจะแบบมีแนวการแต่งกายยังไง แต่งแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเอง อย่างของเราเราก็แบบ อุ๊ย แต่งมาแล้วเราชอบ อย่างของเพื่อนๆที่แบบแต่งมา เออ แต่ละคนแบบ match กับแบบลุคของตัวเองเลย คือแบบ เออ มันใช่จริงๆ วันนี้แบบรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการที่มาเรียนมากๆ เก่งมาก อันนี้คือเซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วก็คือใช่แบบใช่ตัวเราเองด้วยว่า เออ เราชอบสไตล์นี้ค่ะ ต่อไปนี้คือการช้อปปิ้งเสื้อผ้า เครื่องสำอาง แล้วก็เครื่องประดับ เราก็คือจะเลือกได้แบบ match กับตัวเราเองมากยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มันน่าสนใจดีค่ะ ถ้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องของสีอะไรที่เหมาะกับเราอะค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกถึงสไตล์ตัวเรามากขึ้น ฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจเรียนนะคะ ก็อยากให้เข้ามาเรียนครูกิฟต์นะคะ เพราะว่ามันได้อะไรมากกว่าภาพลักษณ์ที่เราอาจจะมองว่าเอออาจจะได้แค่เรื่องของการแต่งกายแค่นั้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรที่ที่มากกว่านั้นค่ะ แล้วก็สามารถมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ